กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกสอง ศุลกากรยูไนเต็ดพ่ายกับทางด้านแพร่ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสาม ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน อาร์บีไลซิกเอาชนะทางด้านโคโลนไปสามประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ อาร์บีไลซิกอยู่อันดับที่สี่ ยี่สิบสอง นัด สามสิบสี่ แต้ม ส่วนทางด้านโคโลนอยู่อันดับที่เจ็ด ยี่สิบสอง นัด สามสิบสอง แต้ม ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศส ปารีสแยงแชงแมง เอาชนะทางด้านแลนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ ปารีสยังอยู่อันดับที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ นัด ห้าสิบเก้า แต้ม ส่วนทางด้านแลนอันดับที่ห้า ยี่สิบสี่ นัด สามสิบเจ็ด แต้ม ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน เซบีย่าเอาชนะทางด้านเอลเช่ไปสองประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ เซบีย่าอยู่ที่อันดับสอง ยี่สิบสี่ นัด ห้าสิบ แต้ม ส่วนทางด้านของเอลเช่อยู่อันดับที่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นัด ยี่สิบหก แต้ม ผลฟุตบอลเซกุนด้าดิวิชั่นของสเปน เลกาเนสเอาชนะทางด้านเรียวซาลาโกซาไปสองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมัน เอสเกเบียเกเอาพ่ายกับทางด้านโฮเทนคิวไปสองประตูต่อสาม ฮันซ่าลอสต็อกพ่ายให้กับทางด้านแวเดอร์เบเมนไปหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ เฮเลเคิลเอาชนะด้านอูทักไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ เดนฮากพ่ายให้กับทางด้าน เอ็ม วี วี มาดริดไปสองประตูต่อสาม อามาเล่ซิตี้เสมอเอมเมนไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ เอ็กเชเชอร์เอาชนะทางด้านยองอาแจกไปหกประตูต่อสอง เดอะกราฟสครับเสมอกับทางด้านดอทเดสไปสองประตูต่อสอง เฮลมอสสปอร์ตเสมอกับเทสตาไปสองประตูต่อสอง ท็อปออสพ่ายให้กับทางด้าน เอฟ ซี ไอโอเฟนไปหนึ่งประตูต่อสอง และโวเลนดัมเอาชนะทางด้านยองอักมาไปสองประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากดูแลชอบใจชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ